มาแล้วสำหรับใครที่กำลังรอคอยอยู่ กับแทรกเตอร์คูโบต้าตัวใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า L ห้าสองสองแปด ซึ่งเปรียบเหมือนจ่าฝูงใหม่รุ่น L Series ที่จะมาช่วยปลดล็อกทุกอุปสรรค และทลายทุกขีดจำกัดในการทำงานเกษตรขนพลังใหม่แรงประหยัดน้ำมันคล่องตัวทำงานได้ไม่มีสะดุดโฉมใหม่ดุดันทรงพลังออกแบบใหม่พร้อมระบบรองรับกระแทกดีไซน์ฝากระโปรงแบบใหม่
ดี
และกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ที่สามารถเปิดได้ทั้ง Daylight และ Full Light เบาะนั่งแบบใหม่ปรับได้ ห้า ระดับ นั่งสบายลดความเมื่อยล้าทำงานต่อเนื่อง มีสัญญาณเตือนการเป่ากรองอากาศบริเวณหน้าปัดช่วยแจ้งเตือนเมื่อถึงรอบทำความสะอาดทรงและองศาท่อไอเสียแบบใหม่ที่เปลี่ยนทิศทางการระบายไอความร้อนจากเครื่องยนต์โอกาสการเกิดความร้อนแก่คนขับรถแทรกเตอร์ท่านไหนสนใจหรืออยากทดลองขับไปได้ที่ศูนย์จำหน่ายคูโบต้าตัวแทนใกล้บ้านนะคะ
มี รูป รถ ไป
หรือลงทะเบียนในลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นได้เลยค่ะ